สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการใช้งาน Adobe Captivate เบื้องต้นนะคะ เราไปที่ New Project กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับเรามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ แถบข้างบนนะคะที่เป็นพวกโปรแกรมก็จะเรียกว่า menu bar นะคะ ส่วนแถบด้านซ้ายมือจะเรียกว่า toolbar นะคะ ส่วนแถบเล็กๆที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมจะเรียกว่าสไลด์ แล้วก็ตรงกลางจะเรียกว่า stage นะคะสำหรับหน้าจอก็จะมีหน้าจอของคอมพิวเตอร์ แล้วก็หน้าจอของ iPad แล้วก็หน้าจอของมือถือนะคะ ส่วนเมนูทางซ้ายจะเรียกว่าสำหรับแถบด้านขวามือนะคะ เราจะเรียกว่า Property แล้วเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ว่าแบบว่ามีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราจะมากดที่ตรงนี้เพื่อเพิ่มรูปภาพนะคะ แล้วเราก็กดเพิ่ม เราสามารถเลือกออกแบบหรือดีไซน์เองได้นะคะว่าเราชอบอันไหนอยากได้แบบไหนนะคะสำหรับอันนี้เราจะมาใช้เป็นรูปนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเพิ่มรูปภาพให้คลิกที่ภาพ แล้วก็มาเพิ่มที่ตรงนี้กันนะคะ แล้วเราก็จะไปเลือกภาพที่เราเลือกไว้กันนะคะสำหรับการทำหน้าปก แล้วก็คลิกที่หน้าจอ2ครั้งนะคะ เพื่อเลือกหรือตัดขนาดของรูปภาพให้เข้ากับที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ เลือกตามขนาดที่เหมาะสมนะคะ ที่เราชอบได้เลย แล้วก็กดเซฟ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับเราใส่รูปภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาที่ตัวหนังสือ แล้วก็จะพิมพ์คำว่า นิทาน นะคะ แล้วสามารถเลือกปรับขนาดได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะเลือกขนาดเท่าไหร่ ฟอนต์ตรงไหน สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใส่ชื่อเรื่อง หนูน้อยหมวกแดงนะคะ เราสามารถปรับขนาดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ 60 หรือว่าตัวหนังสือหนาหรือบางนะคะ เราจะมาที่ฟอนต์นะคะ ค่ะสำหรับหน้าปกเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เริ่มทำสไลด์อื่นๆเหมือนอันนี้ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเพิ่มสไลด์ ทำสไลด์ที่2นะคะ ก็จะมาเหมือนเดิมเลยค่ะ เลือกที่ตรงนี้ แล้วก็คลิก แล้วเราก็จะมาเลือกออกแบบดีไซน์ของเรานะคะ ว่าเราอยากได้เป็นแบบไหน สำหรับเราจะเรียกเป็นอันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ คลิกที่รูปภาพ แล้วก็เลือกรูปภาพ รูปที่2กันเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่เนื้อหาลงไปนะคะ แล้วก็ถ้าใหญ่เกินไปเราก็จะทำการปรับขนาดนะคะให้เหมาะสม เราจะเลือกขนาดอยู่ที่ 24 นะคะ ถ้าเล็กไปก็สามารถเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาที่เรานำมาใส่นะคะ อันนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็จะทำการลบแบบนี้แล้วก็เพิ่มจุด เนี่ยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย แล้วสไลด์ที่2เราก็จะมาเพิ่มทำเหมือนเดิมเลยนะคะเลือกฟังก์ชันที่เราต้องการนะคะ ว่าเราอยากได้แบบไหน ก็สามารถใช้ได้ตามที่ต้องการเลย แล้วก็คลิกที่ภาพ2ภาพเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาเลือกถ้าขนาดเราพอดีแล้วเราก็ไม่ต้องปรับอะไรนะคะ แต่ถ้าอยากให้ขยับมีการแบบขยับสักนิด ก็มาที่ตรงนี้ แล้วก็กดเซฟ แล้วก็ไปนำเนื้อหาที่เราเตรียมไว้นะคะ มาใส่ได้เลย ถ้าตัวหนังสือใหญ่แบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ เราก็สามารถปรับขนาดได้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำแบบนี้ไปจนหมดสไลด์ของเราเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเราทำสไลด์เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการลิงก์หน้านะคะ โดยที่มาคลิกตรงนี้ แล้วก็เลือกอันนี้นะคะ แล้วเราเลือกเสร็จแล้วคลิกซ้ำที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ แล้วต่อไปเราจะมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะคลิกคำว่า go to next slide ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาที่หน้าถัดไป ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ คลิกที่ตรงนี้ แล้วก็เลือก แล้วก็คลิกซ้ำ แล้วก็เลือกไปที่ลูกศรนะคะ เลือกที่ลูกศรเสร็จแล้วเราจะมาที่ go to next slide นะคะ สำหรับเราจะทำหน้าย้อนกลับนะคะ เราจะเลือกลูกศรย้อนกลับ แล้วก็มาที่เดิมนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เลือกคำว่า go to previous slide นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำแบบนี้จนครบทุกหน้านะคะ ทำไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากเลือกครั้งเดียว2อันก็ได้นะคะ แล้วเราค่อยมาเปลี่ยน เป็นลูกศรไปข้างหน้า เหมือนสไลด์ที่ผ่านๆมาได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเลือกตรงนี้ แล้วก็กดที่ go to next slide อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เครื่องหมายย้อนกลับ แล้วเราก็จะมาที่ตรงนี้ แล้วก็กด go to previous slide นะคะ แล้วก็กดดาว แล้วเราก็จะทำแบบนี้ไปจนหมดสไลด์ของเรานะคะ ค่ะ ถ้าเราใส่ครบทุกหน้าแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการ preview ดูนะคะ กดที่ preview ค่ะ ตรงนี้เป็นที่แถบของขนาดนะคะ ว่าเราจะเลือกเป็นขนาดอันไหน อันนี้เลือกเป็นขนาด iPad นะคะ แล้วเราก็จะลองกดปุ่มดูว่าของเราไปได้ไหม ค่ะ สำหรับการสอนของการใช้โปรแกรมนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ